สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา บอกนะคะว่าไก่แบบไหนที่ตลาดเขาต้องการนะคะ จะได้ขายได้ราคาดีๆค่ะ เวลาเราเลี้ยงเราต้องเลี้ยงให้ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะ เพื่อไก่เราจะได้เป็นที่ต้องการของตลาดและเราสามารถขายได้ราคาสูงๆค่ะ ไก่หน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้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 นะคะ แบบนี้หน้าดำๆอย่างนี้ตลาดไม่ค่อยชอบนะคะเขาเรียกว่าไก่สามสายพันธุ์มันเป็นผสมค่ะ มันไม่ใช่ไก่บ้านแท้นะคะ เนื้อมันจะไม่สีเหลืองค่ะเนื้อจะออกดำจริงๆเจตนาเราต้องการเลี้ยงไก่บ้านแท้ แต่ว่า เราได้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์มาที่มันไม่แท้ค่ะ เวลาคนเขามาซื้อนะคะ ทั้งชาวบ้านทั้งคนที่พ่อค้าคนกลางที่มาขายไปส่งต่อเขาก็จะไม่ค่อยชอบนะคะเขาก็จะโดนตัดราคา เขาจะเรียกกันว่าไก่สามสาย มันเป็นไก่พันธุ์ลูกผสมค่ะ มันไม่ใช่พันธุ์ไก่บ้านแท้ ขามันดำแล้วก็ หน้าเขาก็จะดำหน้าเขาจะไม่แดงนะคะ เดี๋ยวไปดูไก่ที่ตลาดค่อนข้างต้องการนะคะ นี่ก็เป็นไก่ลูกผสมค่ะ เป็นไก่เนื้อยูริกต่ำผสมไก่บ้านนะคะ จากสีขาวผสมกับสีดำเลยออกมาเป็นสีเทาค่ะ
ตามันเป็นอะไร
เขาที่ตลาดต้องการคือแบบนี้นะคะ เนื้อออกสีเหลืองๆแล้วก็ หน้าแดง นี่เป็นไก่ประมาณ5-6 เดือนค่ะ นี่จะเป็น ออกมาแล้วลักษณะจะคล้ายไก่บ้านมากสุดนะคะ อันนี้คือไก่ที่เวลาคนมาเห็นแล้วเขาชอบทั้งแม่ค้าที่อยู่แถวหมู่บ้านที่เอาไปทำอาหารขาย แล้วก็พ่อค้าคนกลางที่มาวิ่งรับซื้อเพื่อเอาไปส่งตลาดเขมรหรือเอาไปส่งต่อนะคะ เขาจะชอบไก่แบบนี้ค่ะ ไก่ที่หน้าแดงๆแล้วก็อกเต็ม เนื้อ สีออกเหลืองค่ะ ถ้าไก่เนื้อดำๆเขาจะไม่ชอบ ลองเอาไก่มาชั่งกิโลตัวนี้นะคะ ตัวนี้ขนาดเท่านี้นะคะ อยู่ที่1 กิโลเกือบ2 ขีดค่ะ อีกตัวนึงค่ะ อันนู้นก็ไก่บ้านนะคะเขาชอบไก่แบบนี้นะคะ ตลาดต้องการค่ะ โชว์อีก <laughs> ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
Yeah, that feeling.